สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ทาง Channel ลดกรรมด้วยธรรมะ ขอนำเสนอเรื่องเล่าขนลุกที่เกิดขึ้นจากเรื่องจริง และแฝงไว้ด้วยความลี้ลับแห่งกรรม ซึ่งบันทึกโดยท่านทอเลี่ยงพิบูลย์ผู้ที่อุทิศตนเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวกฎแห่งกรรม ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
เมื่อข้าพเจ้ายังเรียนหนังสืออยู่ที่วัดชั้นป.2 สิ่งที่ข้าพเจ้ายังจำได้ดีคือเช้าวันหนึ่งก่อนเข้าเรียน ที่ศาลาท่าน้ำในวัดมีแม่ค้าทั้งจีนไทยหาบของมาขาย มีจีนหนุ่มคนหนึ่งเคยเอาปาท่องโก๋และขนมทอดอื่นๆ และขนมฟูใส่กระด้งทูนหัวมานั่งขายอยู่ด้วยทุกวัน ถ้าพวกเราซื้อปาท่องโก๋แล้วขอให้รำมวยให้ดู เขาก็จะออกไร่รำมวยจีนให้พวกเราดู โดยออกไปย่อตัวกลางแจ้งชี้2 นิ้วลงดิน อีก2 นิ้วชี้ขึ้นเหนือหัว แล้วหมุนตัวไปซ้ายขวา พร้อมทั้งร่ายรำตามเพลงมวยจีนไปพักหนึ่ง แล้วก็ยิ้มอย่างใจดี แต่เช้าวันนั้นแปลกกว่าวันอื่น พอพวกเราเข้าเรียนแล้วพวกพ่อค้าต่างก็แยกย้ายกันไปขายที่อื่น จนกว่าพวกนักเรียนจะพักเรียนตอนเที่ยง จึงจะขายใหม่ แต่จีนขายปาท่องโก๋นั้น หาได้กลับไปขายที่อื่นไม่ คงเดินวนเวียนร้องขายอยู่ในวัด คล้ายๆกับคนเดินหลงทาง ไม่รู้จะออกจากวัดได้อย่างไร สักครู่หนึ่งเรามองออกไปทางหน้าต่างห้องเรียน ก็มองเห็นจีนหนุ่มผู้นั้นเอากระด้งวางไว้ใต้ต้นตะขบ แล้วตัวเองก็ปีนขึ้นไปบนต้น ปากก็ร้องขายปาท่องโก๋ไม่ขาดปาก พวกเรามองดูว่าจีนผู้นั้นอุตริจะเก็บตะขบกิน หรือปีนขึ้นไปทำไม ต่อมาเราก็เห็นเขาปีนขึ้นไปถึงกลางลำต้น แล้วก็คลี่ผ้า ซึ่งขดเป็นวงกลมใช้รองบนศีรษะสำหรับวางกระด้งเวลาทูลหัว ขณะที่กำลังคลี่ผ้าปากก็ยังร้องขายปาท่องโก๋ไม่หยุด เราเห็นเขาผูกชายผ้าข้างหนึ่งไว้กับกิ่งตะขบใหญ่เท่าแขน ส่วนอีกข้างหนึ่งผูกกับคอ พวกเราเห็นท่าไม่ดีจึงชี้บอกให้ครูดูให้รู้ว่า จีนคนนั้นจะผูกคอตาย เมื่อครูเหลียวมองเห็นเข้าก็รีบวิ่งออกจากห้องเรียนทันที มีพวกเราวิ่งกรูตามครูไปด้วย แต่กว่าเราจะวิ่งไปถึงต้นตะขบ แล้วกว่าครูจะปีนขึ้นไปช่วย จีนผู้นั้นได้ทิ้งตัวลงมาแขวนคอโตงเตงแล้ว พวกนักเรียนที่โตหน่อยก็ปีนขึ้นไปช่วยครูแก้เชือกเอาจีนผู้นั้นลงมาได้ แต่ก็สายเสียแล้ว เพราะจีนผู้นั้นได้หมดลมก่อนที่จะลงมาถึงข้างล่าง รู้สึกว่า เป็นความตายที่เร็วมาก เมื่อมาคิดดูแล้วจีนผู้นี้ไม่น่าจะตายเลย เพราะก่อนที่แกจะตาย แกยังรื่นเริงรำมวยอย่างสนุกสนาน สามขนมในกระด้งก็ยังมีอีกไม่น้อย ครูเองท่านก็คิดไม่ออกว่า จีนผู้นี้ผูกคอตายเพราะเหตุใด ทั้งๆที่กำลังปีนขึ้นไปและกำลังใช้ผ้าผูกคอ ก็ยังร้องขายปาท่องโก๋อยู่อย่างธรรมดา ไม่มีกิริยาผิดปกติ ไม่ว่าทั้งพระภิกษุและชาวบ้านต่างก็มามุงดูด้วยความสังเวชใจ ต่างคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ ตามความรู้ความเห็นของตน ข้าพเจ้าเวลานั้นยังเป็นเด็กอยู่ ได้แต่ฟังคนนั้นพูดอย่างนี้ คนนี้พูดอย่างนั้นตามเหตุผลของแต่ละคน ตอนเย็นเมื่อกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้าน ก็เล่าเรื่องจีนผู้ตายให้คนที่บ้านฟัง แม่บอกว่า นี่แหละผีมันชวนไป